สวัสดีค่ะ แม่เป็นคนที่มีปัญหาริ้วรอยใต้ตาใช่ไหมคะ ก็ต้องไปฉีดโบท็อกซ์เป็นประจำ เสียเงิน เสียเวลา เจ็บตัว แล้วก็เสียเงินแพงๆด้วยใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้แม่ไม่ต้องไปฉีดโบท็อกซ์อีกแล้วค่ะ หลังจากที่แม่ได้รู้จักกับ Re'SKIN ตัวนี้นะคะ ของเขาอะใช้ก็ง่ายค่ะ แค่ทาแค่นิดเดียวแค่นี้เองนะคะ แค่นี้แล้วก็ทาใต้ตา เดี๋ยวแม่ทาให้ดู ทารอบใต้ดวงตาแบบนี้นะคะ แล้วทิ้งไว้แค่ประมาณสามนาทีใช่ไหมคะ แม่รู้สึกได้เลยค่ะว่าริ้วรอยต่างๆ มันตื้นขึ้นทันทีเลยนะคะ และของเขาตัวนี้ เป็น นวัตกรรมเซรั่มที่เข้มข้นมากๆ ส่วนผสมของเขาเนี่ยนะคะนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสและญี่ปุ่น ซึ่งปลอดภัยแน่นอนค่ะ และถ้าใช้ของเขาต่อเนื่อง สองถึงสาม เดือนนะคะ รับรองว่าริ้วรอยต่างๆของคุณจะจางลงอย่างมากๆ ดูสิคะตอนนี้ริ้วรอยต่างๆของแม่แทบไม่มีเลยนะคะ แล้วถ้าใครกลัวเข็มไม่อยากเจ็บตัวไม่อยากฉีดโบท็อกซ์แม่แนะนำเลยค่ะว่า Re'SKIN ตัวนี้ดีจริงๆ และตอนนี้มีโปรโม